สวัสดีค่ะ พี่น้องปกปายสุกูสุคนค่ะ นี่สิ พาพี่พาน้อง มาเฮ็ดแนวกินค่ะ โดนแล้วบ่ได้ลงคลิปเฮ็ดแนวกินค่ะ สิเป็นแกงแกงเห็ดเด้อค่ะพี่น้อง แกงเห็ดแกงหน่อไม้จ้ะ เนี่ยวัตถุดิบของเฮาก็มีประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ขาวสิเอาให้เบิ่งจ้ะว่า แม่ขาวสิแกงใส่อีหยังแหน่ค่ะเดี๋ยวเอาไปเบิ่งกันเลยจ้า นี่แหละค่ะวัตถุดิบของแม่ขาวก็สิมีหน่อไม้ค่ะ สำหรับหน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้ที่ ต้มไว้แตะโดนแล้วเด้อค่ะต้มไว้เป็นหลายมื้อแล้วล่ะเป็นอาทิตย์แล้วจ้ะ ต้มแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ อันยามสิแกงก็เอาออกมาแกงค่ะ ก็มี ข้าวโพดอ่อน บวบเก็บมาจาก ที่ปลูกไว้แล้วค่ะเห็ดค่ะ เห็ดมีสองอย่างค่ะเป็นเห็ดที่ซื้อมาจากตลาดจ้ะพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็จะเป็น น้ำยานางค่ะ อันนี้ก็มีพริก พริกตำ แล้วก็กระชายผักอีตู อันนี้เป็นข้าวเบียร์ค่ะตำไว้ ส่วนอันนี้เป็นปลาแดกแซ่บปลาร้านัวค่ะพี่น้อง จ้ะเอาไปแกงกันเลยจ้า ใส่น้ำยานางค่ะพี่น้อง แม่ขาวก็สิเอาเห็ดกับหน่อไม้ ลงก่อนเลยจ้ะ ส่วนผักนี่ เดี๋ยวเอาไว้ใส่ที่หลังค่ะพี่น้อง ผักไว้จะใส่ที่หลัง ข้าวเบื่อค่ะใส่ลงไป คนๆให้มันเข้ากันนิดนึงให้ละลายค่ะพี่น้องบ่ซั้นมันจะเป็นก้อน ถ้าบ่คนให้มันเข้ากันมันก็จะเป็นก้อน พริก พริกกับกระชายนี่ก็ใส่พร้อมเลยค่ะ ผักผักอีตูไว้จะใส่ที่หลัง ติด เตาค่ะติดไฟขึ้น ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวใส่ลงไปค่ะ แม่ขาวสิใส่สองทัพพีครึ่งก่อนเด้อค่ะ มื้อนี้บ่มีอั่น ผักขา ยอดผักขาบ่ปง <laughs> กินดูกินดูหลายมันเลยบ่ปงพี่น้อง จ้ะ ปิดฝาไว้ ค่ะพี่น้องหลังจากแม่ขาว ต้มมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ค่ะสักพักแล้วฟดดีแล้วค่ะพี่น้อง รู้สึกว่าเห็ดก็จะสุกแล้วล่ะ เห็ดสุกแล้ว แม่ขาวก็สิเอา เอาบวบกับข้าวโพดลงแล้วค่ะ ปิดฝา เข้ากัน ค่ะพี่น้อง สุกแล้วค่ะ สุกแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักอีตู่ค่ะพี่น้องจ้ะ ปิดไฟเลยจ้า ซิมเบิ่งจักหน่อย เดี๋ยว แม่ขาวซิมเบิ่งจักหน่อยกันค่ะ บ่นัวปานใดพี่น้อง บ่ได้แท้แม่ขาวลืมใส่อันนี้ จ้ะผงนัวค่ะ เพิ่นก็ว่าใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย แม่ขาวก็เลยจัดไปเลยค่ะ หลังจากใส่แล้วก็ซิมเบิ่งอีกทีหนึ่ง อืม แซ่บบาน เยี่ยมค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายคือความเพิ่นว่าอีหลีพี่น้องเอ้ย ก็เป็นอันว่าคลิปแกงหน่อไม้แม่ขาว ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ขาวก็เอาไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ขาวนำแหน่เด้อจ้า แล้วก็กดกระดิ่งพร้อมเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปต่อๆไปของแม่ขาวเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ